สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักกับเครื่องคั้นแยกกากแบบรอบต่ำยี่ห้อ buono รุ่น 266008 ค่ะ หรือที่หลาย ๆ ท่านเรียกว่าเครื่องสกัดเย็นนั่นเองนะคะ เครื่องนี้เหมาะสำหรับคั้นผักผลไม้เนื้อแข็งผักใบได้เลยค่ะนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของผักใบนะคะ หรือผักที่มีเส้นใยเหนียวๆเนี่ยแนะนำให้ตัดเป็นท่อนสั้น ๆนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของแครอทนะคะ หั่นนะคะเป็นแท่งตามยาวค่ะนะคะ แล้วใส่เข้าไปในนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าในส่วนของแอปเปิลกาล่าลูกย่อมๆนะคะ เราไม่ต้องผ่านะคะ ไม่ต้องหั่นนะคะ เขามีดีไซน์นะคะ สามารถเปิดตัวฝาค่ะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะนะคะ ก่อนที่จะใส่ผักและผลไม้เข้าไปนะคะ เขาจะมีสวิตช์ปิดเปิดค่ะ อยู่ด้านหลังนะคะ เปิดเครื่องก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่ในส่วนของผักและผลไม้ลงไปค่ะ ใช้แท่งดันนะคะ เป็นตัวดันผักและผลไม้ ห้ามใช้อย่างอื่นที่นอกเหนือจากแท่งดันนะคะ เช่น ปลายมีด ส้อมนะคะ เพราะว่าตัวแท่งดันเนี่ยเขาออกแบบมาพอดีแล้วนะคะ กับช่องรับค่ะ คราวนี้ ส่วนประกอบของตัวเครื่องแล้วก็วิธีการล้างทำความสะอาดค่ะนะคะ ส่วนประกอบของตัวเครื่องก็จะมีโถรับกากค่ะ โถรับน้ำ แท่งดันค่ะ ฝาสกัดค่ะ ตัวนี้อาจจะมีหลายชิ้นนิดนึงนะคะ แกนสกัดค่ะ โถนะคะ โถสกัด ในโถสกัดก็จะมีในส่วนของ ตะแกรงกรองนะคะ แล้วก็ที่ปาดน้ำนะคะ ตัวตะแกรงกรองนะคะ ใช้แปรงนะคะ ที่เขามีมาให้กับตัวเครื่องนะคะ เปิดน้ำผ่านนะคะ แล้วก็ใช้แปรงนะคะ ค่อยๆทำความสะอาดค่ะนะคะ ส่วนตัวโถสกัดนะคะ เขาจะมียางซิลิโคนเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาล้างทำความสะอาดค่ะ เราใช้ด้ามของแปรงสีฟันนะคะ ที่เขามีมาให้นะคะ เขี่ยเข้าไปค่ะ เผื่อว่าบางทีจะมีอาหารหรือเศษอาหารติดอยู่บริเวณนี้นะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะประกอบตัวเครื่องกลับนะคะ ก็อย่าลืมใส่ในส่วนของซีลยางตัวนี้ด้วยนะคะ ซีลยางตัวนี้มีหน้าที่ป้องกันน้ำไหลออกทางช่องกากนะคะ เอาละค่ะ เราใส่ซีลยางให้เข้ากับ ตัวโถก่อนนะคะ จากนั้น วางตัวโถสกัดลงบนฐานมอเตอร์ค่ะ นะคะ ใส่ตัวปาดเข้ากับตัวตะแกรงกรองแบบนี้นะคะ เขาจะหมุนได้แบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปในตัวโถสกัดค่ะนะคะ แกนสกัด ตัวแกนสกัดเนี่ยค่ะ เวลาที่เราใส่เข้าไปนะคะ ให้กดนะคะ กดเข้าไปให้สุดนะคะ ถ้าเกิดเรากดเข้าไปไม่สุดเนี่ย เวลาที่เราปิดฝาของตัวโถเราจะปิดไม่เข้านะคะ ฝาของตัวโถนะคะเขาจะมีสัญลักษณ์แม่กุญแจเปิดกับแม่กุญแจปิดนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ที่ตัวโถนะคะ ใส่ให้ตรงกันค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนำในส่วนของแท่งดันอาหารค่ะใส่เข้าไป โถรองรับน้ำ โถรองรับกาก เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การใช้งานนะคะ แล้วก็การล้างทำความสะอาดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วีรสุหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทุกๆท่านจะมีความสุขกับการทำอาหารนะคะ ทานเองที่บ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ